อันนี้เป็นของเล่นมือสองนะครับจาก ประเทศอะไรวะ
เยอรมัน
จากประเทศ Germany เป็นของเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในอันนี้ อันนี้เป็นแคปซูลนะแล้วเปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตา ซึ่ง แคปซูลเม็ดยักษ์เนี่ยก็จะถูกใส่ไว้ในช็อกโกแลต หรือช็อกโกแลตบ้านเรานั่นแหละนะ เปิดออกมาปุ๊บลุ้นลุ้นลุ้น หนึ่งสองสาม แควก็จะเป็นตัวตุ๊กตุนอยู่ข้างในฮ่าฮ่าฮ่า มีหลายแบบมากเลยนะอุ้ย ชิบหายละ มีหลายแบบมากเลยอันนี้เป็น หมู อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นเซตหมูอันนี้เป็นเซต ไม่รู้ตัวอะไรอันนี้เป็นลูกข่างนะครับ นี่เห็นน่ารักนี่เป็นลูกข่าง ปิ้ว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  อันนี้เป็นชาวเวียดนาม ตอนนี้กำลังถ่ายแบบอยู่นะครับถ่ายแบบ ในสตูดิโอนะครับพวกเพื่อนๆของเรา เอ๊ะว่าไงเพื่อน ดูสิ โอ้โหสวยงามทีเดียว อันนี้คือเซตต่างๆดูมี character นี่ชอบตัวนี้ เอ้ยไม่โฟกัสเลย นี่เป็นตัวผีนะ แล้วก็ ดูเต่านี้เต่า ไหน น่าสนใจมาก ใครจะซื้อติดต่อได้นะครับ อันนี้เป็น chopper นี่เท่ๆนะ แน่นอน หาได้ในประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ อาจจะหาได้แต่ว่าคนละเนื้อกันแน่นอนครับ เพราะว่านี้งานค่อนข้างละเอียดนะครับอันนี้ก็เป็นตัว monster เห็นไหม แล้วก็มี
ฮัลโหล
เอ้ยเสียงใครกันนี่รถดับเพลิงนะ วูวูปุ๊บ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 
ฮัลโหล
อันเล็กมาก
ฮัลโหล
จึ๊ก
อื้อหือหน้ามึงน่ากลัวมาก หน้ามึงน่ากลัวมาก
อันนี้ จึ๊กกึกกึกกึก อ่ะวันนี้แค่นี้ก่อน
ก็เนี่ยนั่งถ่ายอยู่นี่ไง